วิ เสียดายอะ ไม่เห็นแมงมุมไม่มีน้ำมานานมาก โอ้ปวดหลังเลยกรอกเลยเมื่อกี้ จะเจอคอมเมนต์พอสอโตอยากฟัง <laughs> เพลงอื่นก่อนนะโอ้ยนี่เพิ่งเขียนเป้าหมายใน ปีหน้าของตัวเอง ว่า คืออยากอยากลองโยคาเซโนะชิวาสะใน theater เป็นเป้าหมายเล็กๆเราลองเป้าตั้งเป้าหมายเล็กๆกันดีกว่าทุกคน <laughs> ให้ปัดมาสคาร่าตอนสี่ทุ่ม คือฉันไม่ได้ปัดมาสคาร่าตอนสี่ทุ่มเว้ยคืออันนั้นน่ะมันคือที่ล้างมาสคาร่าคือปัดมาสคาร่าไปตั้งแต่เช้าแล้ว นี่นะคะทุกคนสิ่งนี้คือที่ล้างมาสคาร่าคือมาสคาร่าปกติเวลาล้างเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งแล้วมันก็ไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่แต่ถ้าเราใช้ที่ล้างมาสคาร่าเนี่ยมันทำให้มาสคาร่าเราละลายแล้วมันก็จะล้างออกมาง่ายมากฉะนั้นเมื่อกี้ที่ปัดคือที่ล้างมาสคาร่าที่ลบมาสคาร่าเนี่ย เราหน้าอุบาทเลย เราร้องเพลงอื่นกันเถอะ ต้องหาจำเนื้อเพลงให้แม่นก่อน ครึ่งแรกก็แม่นนะ ร้องถูกทุกตัว แค่จะเพี้ยน เราจะได้เจอกันไหมอีกงานไหนบ้าง ถ้าตามปฏิทินที่ Official ลงก็จะมี สเตรทเทนีนะ ก็ โอ้คือเพิ่งรู้ว่าตัวเองขึ้นทุก unit แล้วทุกคนคือน้ำมนต์ขึ้นดาวดวงแรกตำแหน่ง A B C มาหมดแล้ว ถ้าจำไม่ผิด Only Today ไม่แน่ใจว่ามันเป็น A B หรือ A C หรือ A B C แล้วอะแต่ว่าคือเต้นได้ทั้งทั้งทุกตำแหน่งอะ เหมือนจะไม่เคยเป็นตำแหน่ง ตำแหน่ง มันมีตำแหน่งหนึ่งที่เหมือนไม่เคยเต้นมั้งแต่ว่าน่าจะเต้นได้อืม แล้วก็ เพนกวินเคยเป็น A แล้วก็เคยเป็น D กับ E แต่ B กับ C ไม่เคย ก็คือเหมือนที่ไม่เคยเนี่ยก็คือเพนกวิน B C แล้วก็มาตา A B ก็คือมาตาเป็น unit เดียวที่ ไม่เคยขึ้น สวัสดีครับเฮ้ยไม่เจอกันนานอยากฟังน้ำมนต์ร้องออกเสียงสึ สึ เคสึ โอ เซกิด้วย
ฉันไม่ได้เชื่อว่าจะพบ อาจจะต้องคอยนับร้อยล้านปีถ้าเป็นไปไม่ได้เลย ไม่อยากจะ
ลองไงวะ
เซอร์ไพรส์จากดวงดาวที่อยู่ไกลจากดาวโลก เปลี่ยนแปลงโลกไปไม่เหมือนเดิมอีก อยากจะรู้มากมาย คงอยากรู้อีกนะ สัญญานะว่ารักในใจ
ขึ้นครบเราว่าดีนะ เราฟังอยู่ <laughs> ยูกิโนแฮมเมอร์
มาข้ามไปด้วยกัน ยูคิโนฮามา แค่
ทุบเหรอ
ทุบมันทิ้งไป อะไรที่ขวางทางเรา
โอ้หน้าขาว
愛のストリップ
ไว้น้ำมันอัดเสียงไว้อะน้ำมันอัดเสียงท่อนไหนไว้วะ คือมองไม่เห็นอะคือมันเข้าตาแล้วตามันขาวมันเป็นฝ้า
คิดคิดถึงเธออยู่
ลองแบบ
恋の感謝よ。
ทำไมมันเหมือนไม่สะอาดวะ รู้สึกเหมือนล้างหน้าไม่สะอาด เอาใหม่ เออจริงโยคาเซเฮ้ยถ้าวันไหนน้ำมันขึ้นโยคาเซ พี่แพนด้าต้องมาดูนะ เลียวมาก แต่อุ้ยชอบชุดแดงที่สุดเลยอะ พูดได้ว่าจริงรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ชอบ theater โนเมะกันไม่สุดอะ
เทียเทียดาโนเมกามิ หนูอยากขอเป็นแฟน คุณ あなたの彼女になれますか。
ถือว่าเนี่ยเสียงดี คือวันเนี้ยเชื่อป่ะไม่มีเสียงอะพูดมาทั้งวันอะ เดี๋ยวไว้จะเล่าให้ฟังนะว่าไปทำอะไรมา นึกถึงสมัยนั้นอะที่แบบบอกว่าเนี่ยของขวัญถึงแสนจะร้อง สามหกห้าให้ฟัง
ไม่รู้
ทำไมมองไม่เห็นวะ มันแบบเบลอ มองไม่เห็นอะ รู้สึกมองไม่เห็น ร้อยเมตรพอ ร้อยเมตร เอ้ยลงก่อนหรือขึ้นก่อน ลงก่อน เฮ้ยดื้อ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  ทำอะไรต่อคือถ้าเต้นตอนเริ่มเริ่มเพลงนี้มันตลกมากเลยจริงป่ะตื้อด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 ื้อ มันหนึ่งตื้อดื้อ ตื้อตื้อ อะไรต่อวะ <laughs> ลืมแล้วอะลืมแบบลืมแล้วอะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เห็นหน้าเธออยากพูดคำนั้นบ้าง อย่าบอกนะว่าทำไมพี่หน้าอุบาทจัง ล้างหน้าอีกครั้งเพื่อความมั่นใจ ว่ามันจะสะอาด
คว้าจักรยาน รีบปั่น You turn left
เหมือนไม่ได้ร้องเท่านี้ ร้องเนี่ยพงก็ อันนั้นอันนั้นร้อง
คงปีนี้ ร้อยเวลาลอง
ตึกตักตึกตักดื้อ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  อะไรต่อวะ ขอ อะไรวะ ผม ขอมีนี่ ร้อยไม่เราต้องรีบ ดื้อดื้อดื้อ อะไรวะ เฮ้ยลืมแล้วอะแป๊บเดียวเองอะ ลืมแล้วอะแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆ รบกวนพี่ล้างหน้าให้ดูทุกวันได้ไหม น้ำมนต์จะไม่ขึ้นเอ็มสูงเด็ดขาด เคยสอบไปด้วยนะ แต่ว่าตอนนั้นแบบลองเนื้อผิดด้วยลองเนื้อผิดเพราะว่าไม่แบ่ง
ขออีกนะ อย่าพึ่งนะ ขออีกนะ ความลับของฉันนั้น จะเก็บซ่อนมันไว้ ตลอดไป
ลองไงต่อนะ เอออะไรวะลองแล้วต่อ เออมันมันพยายามเล่นดนตรีเพลงอะไรสักอย่างของมันอยู่ แล้วมันพยายามแบบจริงจังมากอะ คือวันก่อนอะไปเสียตังค์เลเซอร์หน้ามาเว้ย แบบเลเซอร์รอยแดงเพราะว่าเป็นรอยแดงเถอะๆเนี่ยแต่อันนี้มันมองไม่ค่อยเห็นอะไม่รู้เพราะว่าไฟมันส้มหรือเปล่า พอไฟมันส้มแล้วมันดูไม่ค่อยออกอะ Hi Princess how are you today? I'm I'm good today. ขอฉัน
ในค่ำคืนที่ พายุสาดซัด ในค่ำคืนที่ ฉันผิดฉันผิด รู้ตัวไม่ดี
สวัสดีฮะ
ฉันผิด ฉัน ต้องตกใน นรก ในค่ำคืนที่พายุสาดซัด เตรียมใจเอาไว้
อะไรวะ
ซบลงหน้าต่าง
ไม่ใช่ คาบิดงไปหนึ่ง โมคุเอโม できます。どの声もできません。いやいやいや。ビーツリーはちょっと。
บนเส้นทาง ที่มีโลกอสูรน่ากลัว วิ่งไกลเข้ามา
ทุกคนรู้ป่ะจุดประสงค์ของการมาไลฟ์ครั้งนี้คือแค่จะมาล้างหน้าเฉยเพราะว่า ตั้งใจจะมาล้างหน้าให้มันสะอาดสะอาด แล้วตอนแรกบอกเอ้ยไลฟ์ล้างหน้าดีกว่าค่ะบูบอกเอา โอ๊ยตาหมู